เขาเล่นกี่ตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยว dismount be careful be careful เดี๋ยว dismount space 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 dismount space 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 space
ที่เห็นด้วยตา เปล่าตอนนี้สี่คน
สวิสวิสวิครับสวิสสิบเอ็ดดิสวิสมาครับสวิสโอลี่ฟูเช็ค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 โยสวิส now สวิส now สวิส now โอเค Yo look north east Yo เกี่ยวมี north five four three two one on me now on me now on me now nice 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 Yo be careful they have gate come south east small space tag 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 caller tag caller เดินเดินเกตสวิสเดินเกตเดินเกตสวิสเดินเกตสวิสโยซี now ซี now ซี now ซี now
ผมเพิ่งมานะแป๊บนึงอย่า
come south now เดินเกตเดินเกตเดินเกต heal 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 don't stick together yo heal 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 they come brawl they come brawl they come brawl yo tag healer tag healer enemy tag healer my my defense tag my protect my healer protect my healer yo find me find me look look west look west my D P S look west five four three two one ไอเกี่ยวมีเกี่ยวมีนะเกี่ยวมีนะเกี่ยวกูจับคำตีนะคำตีนะฮะ
การเดียนการเดียนการเดียนการ เดียนให้การเดียนให้
นอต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 
โอเคโอเคคำตีมาตีตอนนี้ไม่มีสองคิวนะคำตีมาตีเซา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 แท็กคอลเลอร์เลยแท็กคอลเลอร์เลยแท็กคอลเลอร์เดนเกตเดนเกตเดนเกตบอมเดนเกตเซาเวสเดนเกตเซาเวสกูจับโยโอ
เขาเจนเกียรตินะเขาเจนเกียรตินะเขาเจนเกียรตินะ เขาเลือกชื่อโอนะ
โอเคโอเคโอเคคำซ้อมมาคำซ้อมมาคำซ้อมมาคำซ้อมคำซ้อมคำซ้อมเอ้ยฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวเพื่อนหน่อยไฟมีไฟ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู normal hit คิว ดับเบิลยู normal hit คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ไอเกต on me เซาเซา five four three two one ไอเกต on me now เกต on me now on me now ดี พี เอส
ดอกนี้ไม่ไม่
space now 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 space now
ยืนน้อนหน่อย ยืนน้อนหน่อยยืนน้อนหน่อย
พี่วิ่งออกไปพี่วิ่งออกไป
space now space now space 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 now space keep raw keep raw they have gate they have gate be careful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  they looking they looking inside they looking inside they looking inside be careful เฮ้ย
เกตเดนเกต
ทำไม
they hold they hold south they hold south west they hold south west they hold south west ten second ten second ten second find me find me find me they gate they gate I told you what the fuck คำซ้อมมาเซาอีมาเซาอีโยคำเซาอีเซาอีโยเกตอีเอาแต่เซาอี five four three two one เกลมีหน้าเกลมีหน้าเกลมีหน้าฝั่งนู้นไม่เล่นเทนาเหมือนกันนะเทนาเทนามึงถ้ามันถ้าเขาเริ่มหายตัวมึงรอดูเลย
มันเป็นบุ้ยมันเป็นบุ้ยมันเป็นบุ้ย
be careful be careful come north west โอเคคำซอยมาเฮ้ยดีกูบอลมีดีมึงไฟกูดิฮัลโหล คำนอนนา นอนนานอนนาคำนอนนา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 คำนอนนานอนนานอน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 อ๋อตีบอลไม่ใส่คำนอนนานอนนา follow me follow yo โอเวลุก north west north west north west five four three two one north west now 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 คำตะเวคำตะเวแท็กคอลเลอร์ทีเฮียคำตะเวคำตะเวคำตะเวสเวสเวคำซ้อนสเปซสเปซสเปซเดโยคอลเลอร์เดเทนาซิตี้รองเท้าหายตัวไอ้แทงแท็กแท็กแล้วเดฟให้กูหน่อย ไม่ให้คนอื่นฝึกฝึกไปเลย ไอ้ไอ้มึงฝึกดูก็ได้ไหมกูขี้เกียจสอน
เจอแล้ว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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ฮิวฮิวมิดเดิล
อ่ะเออน่ะเข้าใจปะมันมีมันมีเกตนะเดย์ให้เกตเดย์เดย์หายตัวแล้วเนี่ยหายตัวแล้วเนี่ยกูรู้เนี่ยกูยังรู้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะไหนแทงกูอ่ะแทงแวร์แวร์แทงควายโง่ดิไอ้เกี่ยวเซา
เฮ้ยพระตรงไหนจะได้ช่วยพูดที
five four three two one ทำไมไม่แท็กไม่แท็กคอลเลอร์มันเลยอ่ะเหมือนที่กู discuss ปะทำไมอ่ะกูเลยคอลเลอร์กูจะต้องมานั่งดูให้พวกมึงอีกเหรอวะ
พี่ ออฟคอลเลอร์มันเหมือนลิฟต์อ่ะ
มันตายไปแล้วไงเมื่อกี้
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่หน้าประตูซาเวส
ชื่อตัว S
ใช่มันโซนมาแล้วมันโซนมาแล้ว
S